สวัสดีค่ะพ่อพานโล่งค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อพานโล่งครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับพ่อพานโล่งเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาซาแน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับคุณพ่อเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
อืม
ค่ะ
เนาะ
มาซาแน่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นกำลังฝันเพิ่นว่าค่ะ
อืม
ครับ
ฝันมือใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อก่อน
ฝันมือก่อนเนาะค่ะ
เออ
สาวนิ้งมาตามคุณพ่อมือนี้เป็นวัน อังคารเนี่ยเนาะบ่าวทองพูน
วันอังคาร
แม่นครับวันอังคารครับ
ค่ะ เป็นวันอังคารเนาะค่ะ มาตามคุณพ่อคุณพ่อฝันมือก่อนเพิ่นว่าค่ะ
ฝันเมื่อก่อน
วันอาทิตย์แม่นบ่วันอาทิตย์เนาะคุณพ่อเนาะวันก่อน
ฝัน ฝันก่อนสีเก่ง
ฝันขอนสีแจ้งเพิ่นว่าค่ะ
เออ
ฝันจังไดคุณพ่อ
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้คือเก่า
เอาเงินมาให้คือเก่า
เอาเงินมาให้คือเก่าคือจังอยู่วัดคือจังอยู่ศาลาคือเก่า
ค่ะ
ของพนังพิงถาดอยู่จังเป็นพิงถาดจังเป็นพิงกำแพงอีหยังเขาเจ้าป้อนเงินออกมาให้ทั้งปองเอาเงินมาใส่มือให้นี่ห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์
เออแล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์อยู่ทั้งล่าง
โอ้
เอามาใส่มือให้จังซี่เอา
จัง
คือเอาให้จังซี่มันบ่พอบาทได้ก็ว่าจังซี่นะ
ค่ะ
มันบ่พอบาทก็เอาหั่นเถาะเอาให้เพิ่นว่า
อืม
บ่เห็นคนใดเห็นแต่เพิ่นป้อนมือเอามาใส่จังซี่
อืม
ห่วย
เอานี่ห้าสิบตังค์เพิ่นว่าเอานี่สลึงหนึ่งเพิ่นว่า
อืม เอาให้อยู่ไสล่ะคุณพ่อ
จักมันอยู่วัดจักมันอยู่ไสนะของกำลังพิงกำแพงอยู่คนปอนมาปอนมาทั้งปองนะปองคือปองปองใส่ถาดใส่ใส่ถาดใส่กระดูกนะ
อืม
โอ้
ปอนออกมาจากในถาดบ่คุณพ่อ
ปอนออกมาจากในถาดจักได้ใส่แต่ว่าหากปอนออกมาให้
ฮ้วย โอ้ออกมาจากปล่องนั่นล่ะ
ออกมาจากปองหั่นล่ะ
อืม
ปองพอซ้ำนี่
ครับ
อืม
เอามาเอานี่เพิ่นว่าห้าสิบสตางค์ก็เอาเพิ่นว่าก็เลยเอามาให้อีกสลึงหนึ่ง
อืม
มันจะเป็นหยังบาด
มันก็เป็นเลขแล้วคุณพ่อ
ก็จังว่าที่ล่ะ
เลขนี่ก็
ห้าสิบตังค์อยู่ถึง
ห้า
ห้าศูนย์อยู่ถึง
ห้าศูนย์อยู่เทิง
เออ
บานนี้ยี่สิบ
สองหาอยู่ล่าง
อืม
ยี่สิบห้าอยู่ล่าง
ยี่สิบห้าอยู่ล่าง
อืม
สองเหรียญแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
จักเหรียญคุณพ่อ
สองเหรียญ
สองเหรียญ
เหรียญห้าสิบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
อืม
เอามาหยังละหน่อยแต่มันคือบ่พอบาทจังซี่นะ
อืม
เอาบ่พาดก็เอาเอาให้เพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่ามือน่ะบ่ฮู้ว่าเป็น
โอ้เราสิร่วมซะกันได้อยู่บ่ว่าซั่น
ถ้ารวมใส่กันเป็นเท่าใด
ใครร่วมใส่กันเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าสตางค์บ่ทันพอ
อืม
เออ
บาทอยู่
ก็ร่วมร่วมใส่กันนำติคุณพ่อ
เออร่วมใส่ร่วมใส่กันนำ
ร่วมใส่กันนำเนาะ
แม่น
เพราะว่า เทื่อเพิ่นบังไว้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
เที่ยเพิ่นบังไว้ แม่น
มือนั่นเป็นมือผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออห้า ห้าศูนย์ห้าบ่
อืมอันนี้ก็เปลี่ยนไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เนาะ มือเฮาก็หาอยู่แล้ว
ค่ะให้คุณพ่อตีเอาเนาะ
เหรียญก็กลมเนาะ
ห้าศูนย์ห้า
ครับ
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ค่ะ
สองห้าห้าสองนี่
อืม
ก็รวมใส่กันก็
เป็น
เจ็ดสิบห้าสตางค์
เจ็ดสิบห้าสตางค์
เออ
อืม อันนี้ก็น่าคิดเนาะคุณพ่อ
อันน่ะ แม่น หรือมันสิเป็น
ค่ะ
หรือสิเป็น ห้าห้าศูนย์เจ็ดบ่
เนี่ยแต่คุณพ่อเด้อคุณพ่อ
แม่น
คุณพ่อ
ค่ะ
แต่ว่ามันไปเอาบ่เป็นก็ยังว่าเฮ็ดบ่เป็น
มักตัวใด
เขามาให้เงินคือเก่านั่นน่ะ
อัน อันที่มือยื่นออกมาจากกำแพงนั่น
มือยื่นออกมาแต่ฝุ่น
เป็นมือผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นบ่ฮู้บ่มีบ่ฮู้บ่ใส่
โอ
เห็นแต่มือ
้
แต่ว่าป้อนออกมาแล้วมาเอามาเบใส่มือให้
อืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ห้าสิบตางค์ ตัวนี้สลึงหนึ่ง
อยู่อยู่เทิงบ่ห้าสิบตางนี่
เออตัวอยู่เทิงเนี่ยห้าสิบตางค์
อยู่เทิงนี่ห้าสิบตาง
เออ
อยู่ล่างนี่
ตัวอยู่ล่างนี่ยี่สิบห้าสตางค์
ยี่สิบห้าสตางค์
เออ
โอ้
ที่ไปเอาว่าจังได๋
เพิ่นยืนมานี่เพิ่นยืนมาแบมือมาบ่
ยื่นมือมาจังซี่
เพิ่นเพิ่นแบมือมาบ่คุณพ่อ
มาข้างฝามานี่ เพิ่นก็หยิบใส่มือให้
อืม
หยิบใส่มือให้
แต่ในความฝันนี่เห็นเห็นแต่มือกับเหรียญ
เห็นเห็นแต่เห็นแต่เพิ่นเห็นแต่มือเพิ่นเอาหยิบมาให้
อืม
อืม แต่ว่าเลขเห็นบ่คุณพ่อตัวตัวเลขนี่เห็นบ่
เลขนี่บ่เห็น
แต่ว่าหูแต่ว่าเป็นเหรียญห้าสิบ
พูดแต่ว่าเหรียญห้าสิบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะ คือบ่พอบาทน่ะนะ
อืม
เอามาพอบาทเนี่ยเป็นหยังบ่ให้เท่านั้นก็เอาเถอะเพิ่นว่า
อืมให้เท่านั้นก็เอาเถาะ
เออ
อืม
เพิ่นให้เท่านั้น
เพิ่นให้โศกแล้วคุณพ่อถ้าแนวนั้นเอาโศกมาให้คักๆแล้วงวดนี้
แม่น แม่น
จัดเบิ่งเนาะคุณพ่อ
มันแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับสองห้าสองหล่นน่ะ
ค่ะ
อายุพ่อจักปีเนาะครับ
อายุก็เจ็ดสิบห้าแล้วจ้ะ
เจ็ดสิบนี่
เจ็ดสิบห้า
เข้ากับเจ็ดสิบห้าตอนนั้น
เออ
เข้ากับอันนี้
พอดีเดะล่ะบาด
แม่นมันสิพอดีกับเจ็ดสิบห้า
พอดีเลย
อืม
อืม
ถ้าแม่นมันสิเป็นไหน
ครับ
ค่ะ
ถ้ารวมก็เป็นเจ็ดสิบห้าพอดีเนาะ
เออรวมแล้วก็เจ็ดสิบห้าคือเก่า
อืม ก็เอาติดไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ กันไว้เนาะค่ะ
แต่ว่า เออ เอาพรให้แล้วก็หนีไผหนีมันนั่นน่ะ
โอ้
ลูกหนีไผหนีมันมา
อืม
ที่แรกเป็นจังไดคือได้ไปนั่ง
พอดีพอดีก็ ก็มันสิเป็นงานศพงานหยังอะนะ
อืมครับ
อันไปพอดีเพิ่นปอนมาให้แล้วก็ พวกจูดศพจูดหยังก็หนีมาเรื่องมานางหนีเบิดทุกคน
อืม ไปนี่คุณพ่อไปไปงานศพบ่คะ
ไปงานศพจักเป็นงานศพหรือเป็นงานนี่หยัง
แล้วไปนั่งพิงกำแพง
นางพิงกำแพงอยู่
อืมแล้วเป็นคือในวัดนี่บ่
เป็นคือวัดเป็นคือศาลาจังซั่นน่ะ
อืมมือนี่โผล่ออกมาจากข้างกำแพง
มือโผล่ออกมาเอามาเอานี่เพิ่นว่า
โอ้
เอามาก็ป้อนเอาทางนี้เนาะก็เห็นแต่มือเพิ่นเย็บให้เย็บให้
ค่ะ
ป้อนให้ป้อนให้
ห่วยศาสนากะผีโลดนั่นแหล้วแนวน่ะ
อืม ผีอีกคนแล้ว งวดก้อนกับผีตัวละให้ผีพญาทูลกับผีพญาค่ำ
อืม
อืม
มันก็มันก็หอดแต่ใส่ละ
โค้งสุดท้ายบ่คุณพ่อโค้งสุดท้ายแม่นบ่
ห้าศูนย์ ของสุดท้าย
อืมสุดท้ายอีหลี
มันก็มันก็ออกห้า ห้าศูนย์สี่นี่งวดงวด
ครับห้าศูนย์สี่
ค่ะ
ก็ให้ห้าศูนย์
แต่ได้แต่หาศูนย์แม่นบ่คุณพ่ออืม
ได้แต่ห้าศูนย์มันเพิ่นเลยมาอีกนะ
อืม
นั่นที่ล่ะ
รอบนี้คุณพ่อมั่นใจแต่ใดรอบนี้
มัน ฮะ
รอบนี้คุณพ่อมั่นใจแต่ใดในความฝัน
มันห้าศูนย์ศูนย์ห้ารุ่นแล้ว
อ่ะคุณพ่อฟันธงมาเลยว่าจะให้ท่านผู้ชมบรรทัดใด
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะตัวหนึ่งมาแล้ว
เออ
แล้วก็มีอีกบ่บัดนี้
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าเนาะ
เลขสามตัวห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าเลขทั้งตัวห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้า
เออ
ครับ
เออ
เลขเลข
แล้วก็ห้า คำมันสิตองคำมันมันบ่ตองดอกเลขนี่
ครับ บัตตองคุณพ่อว่าบัตตอง
แต่ว่าเกตหาหาเกตนี่
เอาบ่คุณพ่อหาเจ็ดเจ็ดห้า
แม่น
พอมันตรงกับ
ให้แต่สองตัว
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
แม่น
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่สองตัว
กับห้าศูนย์ห้า
แม่น
ครับ
แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์กับสองตัว
ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
สามตัว
สองห้าสอง สองห้า สองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสองบาทนี้สองตัว
ครับ
สามตัวดิคุณพ่อ
ห้าศูนย์ห้า
สามตัวก็ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
คุณพ่อเพิ่นให้สามตัวห้าศูนย์ห้าเนาะครับเนาะห้าศูนย์ห้าแล้วก็มีสองห้าเนาะแล้วก็มีเจ็ดห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ แม่น แม่น แม่น
กลับเอาคุณพ่ออันวันว่าเป็นตัวเลขสามชุดสามชุด
เรียกว่าหลาย
ค่ะ
ครับ ห้าศูนย์ห้ากับสองห้ากับเจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ
เจ็ดห้า
ครับ
แล้วก็ ศูนย์ห้านำ แต่ว่าไปกลับ
ศูนย์ห้านำ
ครับ
เอาเนาะค่ะ
แม่น
ในเลขสามตัวอันห้าศูนย์ห้ากับตัดเหรียญเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นตัดเอา
ครับจังได้กับมาศูนย์ห้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าม
ค่ะ
แม่น
ันตองหาหลังครับ
ค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำที่สำคัญเนาะ
แต่ว่ามันมันสิออกมือใดบ่ฮู้
ครับ
มันออกมือใดล่ะ
ออกวันจันทร์มั้งคุณพ่อ
ออกวันจันทร์
ค่ะ น่าจะวันจันทร์ล่ะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ
วันจันทร์อย่างเป็นเลขตองอยู่
แม่นบ่คุณพ่อตอง
เลขตองบอกคุณพ่อ
ตองตองตอง
ห้าห้าบ่
ตองก็ต้องหาหาหรือสิ
เอาอยู่บ่ห้าห้า ตัดเลนนำ
ตัดลิ้นนำ
ก็อยู่ในหันละเนาะ
แม่น
เพราะว่าคุณพ่อให้มาหาศูนย์หาสามตัว
แม่นแม่น ห้าห้า
หาหานำเพราะว่า
เออ
มือก็หาอยู่แล้ว
มือก็หาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ บาดนี้เหรียญก็เหรียญหาสิบตังค์ค่ะ
ต่างกับมันกระสุนอยู่แล้วล่ะสุต่างมันกระสุนอยู่แล้วล่ะ
เมื่อที่เพิ่นเอามาให้กับมือคือกัน
มือคือกัน
มือ
อืม
เอามาหยิบมาใส่ให้มือ
ที่รับเอากับมือคือกันอีกเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
นี่เท่านั้น
อืมเหรียญ บ่แน่เหรียญอาจจะตีเป็นศูนย์ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
มือสองมือเพิ่นเอามาให้มือเฮารับเอาก็สิเป็นห้าก็ได้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นได้
ค่ะ
ห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
มันใจคือห้าศูนย์ห้านี่กับห้า
อืมมั่นใจ
บาดนี้มักแห้ง
ศูนย์ศูนย์มาแข้งม่วนนี่
มักแห้งคือ
ห้าศูนย์ห้า
กับสองห้าเลขล่างนี่สองห้าเลข
หาศูนย์ห้า
อืมสองห้าเลขล่าง
ล่างเลย
อืม
เออ
สองหาเหล็กล่างนี่ก็มักแห้ง
แม่น
เพราะว่าสองเพราะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มันอยู่มันอยู่ใต้เนาะ
มาแข้งตัวนี้ เพราะว่าตัวมันอยู่ถึง
ค่ะ
ห้าทิพต่างมันอยู่ถึง
ครับ
ค่ะ
สองหามันอยู่หลุม
อืม
กับมันมากสิแม่นอยู่กันมากสินี่มันอยู่ล่างสิ
ค่ะ เรียกกันลงมาเลย
แม่น
อืม
ตะกี้ งวดก่อนเพิ่นให้ เหรียญบาท เหรียญห้าเหรียญสิบ
ค่ะ อืม
ก็ให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
มันออกห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่บาทมันออกห้าศูนย์สี่
อืม ค่ะ
เอาไว้เลขสามตัวบ่มันย่ำได้กับบ่มัน
อืมแต่ว่าสองตัวนี่มะ
อืมส่วนมากสิแม่นสองตัว
ส่วนมากสิได้สองตัว
อืม ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพอพันโล่งค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ ในงวดนี้ค่ะ จังสีมาตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะโค้งสุดท้าย
บอกถ่ายมัน
งวดนี้สีมาให้ได้ค่ะสีมาให้ได้แล้วก็ ส่วนมากนี่คุณพ่อฝันมือเลขออกเลยบ่หรือว่าจังได
บ่เลขออกมันบ่ค่อยฝัน
อืมก่อนเนาะ
สิฝันก่อนแม่นบ่คะ
ก่อน
อืม
ก่อนเลขออกมือหนึ่งโหลดล่ะ
ครับ
ก่อนเลขออกมือหนึ่งเนาะค่ะ
เออ
เดี๋ยวสิมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพ่อพันโล่งค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อพันโล่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ พ่อพันโล่งนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไป คืองานศพนี่เพิ่นว่าค่ะ ไปวัดเพิ่นว่าคืองานศพเนาะค่ะ ไปแล้วไปนั่งพิงกำแพงเพิ่นว่าในความฝัน แล้วมีมือปริศนาเพิ่นว่าโผล่ออกมาจากกำแพงเพิ่นว่าค่ะ เอาเงินมาให้เพิ่นค่ะหยิบเงินใส่มือให้เพิ่นเนาะค่ะ เงินตัวนั้นนี่ เป็นเงินห้าสิบสตางค์เพิ่นว่าเหรียญหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ ยี่สิบห้าสตางค์อีกเหรียญหนึ่งเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าห้าสิบสตางค์นี่ ว่างไว้เทิงๆเพิ่นว่า ยี่สิบห้าสตางค์นี่ว่างไว้ทั้งใต้เพิ่นว่าค่ะคุณพ่อก็เลยรับเอานำเพิ่นว่าค่ะในความฝัน หลังจากนั้นมือนี่ก็หายไปเพิ่นว่าก็หูเมื่อเนาะค่ะพอพันโลงนี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขก็คือห้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะมือ ปริศนาก็คือมือผีเนาะค่ะมือผีนี่ ตีเป็นห้าเพิ่นว่า แล้วก็เหรียญนี่วงกลมนี่ตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าค่ะแล้วก็มือพอพันโลงนี่ก็ตีเป็นห้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นห้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเลขสามตัวค่ะ ส่วนห้าศูนย์นี่เป็นเงินเหรียญเนาะค่ะที่มือปริศนาหยิบใส่มือคุณพ่อเนาะค่ะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ค่ะ ห้าห้านี่เป็นเลขตัดเลนจากเลขสามตัวค่ะสองห้านี่เป็นเลขเงินเหรียญคือกันค่ะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนาะค่ะที่มือผีหรือว่ามือปริศนานี่หยิบใส่มือพอพันโล่งค่ะส่วนเจ็ดห้านี่เป็นเลขตีจากฝันและเป็นอายุของพอพันโล่งเนาะค่ะพอพันโล่งนี่อายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ แล้วก็ เลขตีจากฝันเจ็ดห้านี่ก็คือ เหรียญห้าสิบตังค์กับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มาบวกกันเนาะค่ะ เป็นเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำแนกันไว้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ